กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นสเต็ปการแต่งที่แบบว่าคือเน้นใช้งานนะคุณผู้ชมคือลูกค้าอยากได้แบบประมาณว่า คือเน้นใช้งานแต่ว่าให้โหลดเข้าทรงหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเกรด LDa นะฮะคุณผู้ชมนี่ราคารถนะฮะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปัจจุบันนะมีให้เลือก สาม สีนะครับ มีสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบอีก สอง สี สีดำไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ในรถตัวเตี้ยของ อีซูซุในทุกๆรุ่นนะครับเขาตัดสีดำออกจากลายผลิตเรียบร้อยแล้ว แต่จะเป็นสีเทาแลมโบเข้ามาแทนแล้วก็มาแทนในทุกๆรุ่นนะครับ อ่า นี่ครับก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็กระจังสีเทานะครับ ตัดโครเมียมนะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ มีไฟ daylight อยู่ในตัวนะ ส่วนคันนี้นะฮะ ลูกค้า request มาบอกว่าเซลต้นผมอยากได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร สเต็ปใช้งานแต่ขอหน้าเชิดนิดนึงนะครับ ก็คันนี้นะครับ เราโหลดหน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สาม นิ้วนะครับ โหลดหน้า หนึ่ง นิ้วหลัง สาม นิ้วนะ คุณผู้ชมดูทรงนะ มันก็จะติดหน้าเชิดจริงๆนะครับ หน้าเชิดนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเอาหน้าลงสองนะครับ มันจะต่ำกว่าด้านหลัง หรือหน้าเอานิ้วครึ่งจะเสมอกับด้านหลังนะครับ แต่ถ้าหน้าหนึ่งเนี่ยคือหน้าจะเชิดนิดนึงนะครับ ส่วนตัวแม็กนะครับ ลูกค้าเนี่ยก่อนหน้านี้เคยใส่ ต้องบอกว่าคันนี้อ่าลูกค้าเคยใส่ ที อี สามเจ็ด มาแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลยใส่ ที อี สามเจ็ด เหมือนเดิม เพราะว่าน่าจะชอบในลายของ ที อี สามเจ็ด นะ ก็เป็น หก ก้านนะครับ แล้วก็ใช้ยางเบอร์ สองห้าห้าห้าสิบ ก็อย่างที่บอกครับ คือเน้นใช้งานแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเพื่อความมั่นใจขอใส่น็อตเดิม <laughs> นะ แข็งแรงก็บอกกันได้นะคุณผู้ชม บางคนชอบสีสันสวยสดใสก็ใช้น็อตสีไปหรือน็อตไทเทไป แต่บางคนแบบว่ามั่นใจในความแข็งแรงนะครับ ไม่เน้นสวยหวือหวาเท่าไหร่ก็น็อตเดิมก็ได้นะครับ ระยะห่างจากซุ้มล้อก็ประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะครับ หนึ่ง ฝ่ามือแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะ มันจะได้ หนึ่ง ฝ่ามือไหมนะครับ ด้านหลังเนี่ยถ้ามองจากตาไม่ถึง หนึ่ง ฝ่ามือครับ คือ หนึ่ง ฝ่ามือแบบฟิตฟิตนิดนึงนะครับ ฟิตฟิตนิดนึงนะครับ นี่ก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่างความห่างซุ้มล้อหน้ากับซุ้มล้อหลังนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้นะครับ เป็น Cab โฟร์ LDa ก็จะมีโลโก้ Cab โฟร์ เป็นโลโก้ สาม ดี มาแล้วก็ติดฟิล์มนะครับ บางคนอาจจะมองแบบว่า เอ้ย คันนี้ติดฟิล์มหรือเปล่า จริงๆติดแล้วนะคุณผู้ชม แต่ลูกค้าใช้เป็นฟิล์มเขียว เพราะว่าลูกค้าบอกว่าบางทีแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสายตาอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับในเวลากลางคืนแต่บางคนก็บอกว่าติดฟิล์มเขียวมันช่วยให้ดูรถซิ่งขึ้นใช่ไหมนะมันก็เนี่ยอารมณ์ก็จะออกมาประมาณนี้ความสวย นะครับนะก็เป็น step แบบใช้งาน นะครับแล้วก็มีติดตั้งจานรองมือเปิดให้ส่วนกระบะ liner นะครับใส่ให้เรียบร้อยจริงๆตอนแรกลูกค้าเนี่ยจะไม่ใส่กระบะ liner แต่ว่าเอาไปบรรทุกของก็ไม่อยากระวังก็เลยตัดสินใจใหม่ใส่กระบะ liner เข้าไปเลยนะครับ กันชนท้ายนะครับไม่ถอดนะครับจริงๆกันชนท้ายรุ่นนี้ถอดได้นะคุณผู้ชมแต่ลูกค้าบอกว่าไม่ถอดดีกว่าเพราะต้องใส่ของแต่ถามว่าถ้าไปถอดทีหลังก็ไม่ยากหรอกน็อตประมาณข้างละ สองสาม ตัวนะครับก็ถอดออกได้แล้ว นะครับแล้วก็มือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีกล้องมองหลังมาให้ส่วนการโหลดด้านหลังของคันนี้นี่ครับ เป็นการใส่กล่องโหลดนะฮะคุณผู้ชม ใส่กล่องโหลดครับ นี่ นะครับกระจกไล่ฝ้ามีมาเรียบร้อยครับรุ่นนี้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่ามีท่อมาด้วยหนึ่งใบเป็นท่อออกท้ายปลายไดร์นะครับ นะครับก็จะมีท่อ แต่ถ้าสตาร์ทอยู่นิ่งๆก็ เบาๆนะ ถ้าสตาร์ทอยู่นิ่งๆคือเบาๆนะไม่ดังมากแต่ถ้าเหยียบก็จะดังหน่อยแต่ว่ายังไงก็ดังกว่าเอ้ยดังน้อยกว่าหน้าเพลา นะครับหน้าเพลานี้จะดังกว่า นะครับ ส่วนภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอาดูที่ด้านหลังก่อนละกัน ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเกรด แอล ดี เอ เนี่ยเขาจะ แถมพวกชุดยางรองเท้ามาหมดเลย นะครับแล้วก็เป็นยางรองเท้าแบบมีขอบตั้งนะครับกักเก็บฝุ่นได้ นี่นะครับสวยงามด้วยเป็นไง นะครับส่วนเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นผ้าพรีเมียมนะก็มีลวดลายมาคุณภาพของผ้าก็จะดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการใช้ลูกเล่นตัดขอบได้สีขาวแบบนี้ มาให้ตัวเบาะนะครับสามารถยกได้ นี่ยกขึ้นได้นะครับหรือจะพับตัวพิงหลังลงมาก็ทำได้ นะครับนี่ อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือนะครับจะอยู่ด้านหลังของตัวเบาะนะครับสำหรับสี่ประตูนะถ้าแคปจะอยู่ใต้ที่นั่งแต่ถ้าเป็นสี่ประตูจะอยู่ ข้างหลังพนักพิงนะครับ แผงประตูออปชั่นนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลง ล็อกปลดล็อกประตูแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าส่วนตัวเบาะด้านหน้านะครับก็เป็นผ้าลายเดียวกันกับ ด้านหลังเลยนะครับคือเขาจะออกมาแบบเดียวกันอยู่แล้วแหละนะครับจะไม่ไม่ไม่ต่างกันอย่างแน่นอน ส่วนกุญแจนี่ครับรุ่นนี้เราจะได้เป็นกุญแจรีโมท นะครับมีมาให้สองดอกนะครับแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าใน แอล ดี เอ เนี่ยเขายังไม่ได้ใส่กันขโมยมาให้นะในเรื่องของสัญญาณแต่มีกุญแจรีโมทมาแล้วนะครับ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้นะครับแล้วก็กล้องมองถอยหลังหน้าจอเจ็ดนิ้วเดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ให้ดู นะครับ เครื่องเล่นเนี่ยเป็น Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีเส้นกะระยะมาให้หมดนะครับ สีเขียวปลอดภัยสีแดงก็คือ อ่าใกล้แล้วใกล้จะชน <laughs> นะครับผม แล้วก็แอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับ ส่วนเครื่องเล่นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมมาบอกตรงนี้ก่อน ปัจจุบันเนี่ยในรุ่นของ สองพันยี่สิบสาม ไม่ว่าท่านจะซื้อ แอล ดี เอ หรือ แซด พี หรือ M ตัวท็อปสุดเลยก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของระบบแผนที่นำทางนะครับ ไม่มีแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมตัวเครื่องจะไม่มีมาแล้ว แต่เมื่อไรก็ตามที่เราต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ ระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay นะครับ เราสามารถที่จะสะท้อนในเรื่องของหน้าจอขึ้นไปเป็นแอปพลิเคชันใช้นำทางข้างบนหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะซื้อเกรด S ก็ตามนะเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าในรถของ Isuzu Cab หรือ สี่ ประตูเนี่ยเขาจะใส่หน้าจอมาให้ตั้งแต่เกรด S แล้ว ซึ่งจะเป็น เอส ดี เอ นะครับ เกรดตัวนั้นนะครับ นี่เกรดใส่ของไฟฉุกเฉินนะครับ นี่มีมาหมดนะครับ ครบชุดการใช้งานนะครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับ ก็จะมีตัวตัดแสงมาให้นะครับ ไฟส่องแผนที่กล่องใส่แว่นตา นี่มีมาเรียบร้อยหมดนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็ตัวที่บังแดดนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับจะมีกระจกมาให้นะครับ นี่ก็อารมณ์ประมาณนี้เลยวางแก้วน้ำได้สองแก้ว เกะใส่ของนะครับ ที่วางน้ำแผงประตูขวดลิตรนะครับ หน้าช่องแอร์ จะบอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยทำรถมาดีนะ ที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำมันเยอะจริงๆ คุณผู้ชมดูเฉพาะข้างหน้าก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดนะครับ แล้วก็คนที่นั่งข้างหลังก็มีมาให้อีกนะครับ อีกข้างละจุดนะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมแล้วก็มีตัวแขวนสินค้าน้ำหนักไม่เกิน สี่ กิโลมาให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสำหรับเกรดตัว แอล ดี เค เผื่อท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ ดาวเริ่มต้นก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับ พร้อมแม็กแต่งจัดส่งเรียบร้อยหมดนะครับ อยากได้แบบไหนมาคุยกันแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ